สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ เก้าจุดเก้า นะครับกำหนดรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ ดังรูปก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับอ่ารูปนี้นะครับ ข้อใดเป็นรูปคลี่ของรูปด้านบนอ่ารูปคลี่ครับ จะสังเกตว่าอันนี้เป็นมันคืออะไรครับ อันนี้มันคือปริซึมนั่นเองใช่ไหมครับอ่ารูปนี้นะครับคือรูปปริซึมฐานอะไรครับฐานสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ มี ฐาน สองฐานนั่นเองนะครับ เท่ากับสามเหลี่ยมนะครับมีฐานสองฐานนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมสองอันนั่นเองนะครับ ก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับอ่านี่ครับ นี่คือฐานนะครับอ่าปริซึมนะครับ นี่คือฐานสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วด้านข้างครับ ด้านข้างแน่นอนครับ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมแสดงว่ามีด้านข้างกี่ด้านครับ ด้านข้างสามด้านและด้านข้างของรูปปริซึมเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ รูปนี้รูปที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรูปนี้รูปที่สองครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปนี้รูปที่สามครับ อ่า นะช้าๆรูปที่หนึ่งนะครับ รูปนี้นะครับ รูปนี้รูปที่หนึ่งนะครับอ่าน้องๆดูไว้นะครับจำไว้ให้ ต่อไปรูปที่สองนะครับ พี่จะลบออกเพราะว่าน้องๆจะได้เห็น ภาพง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่านี่คือรูปที่สองนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับอ่าและรูปที่สามครับคือรูปนี้ อ่ารูปนี้ครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดสามด้านนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าข้อใดครับ ที่เป็นรูปแบบนี้ อ่าข้อใดเอ่ย ดูครับ ช้อยข้อที่หนึ่งเอ่อ น้องๆกวาดดูด้วยสายตาครับ ช้อยข้อไหนไม่ใช่แล้วครับ ช้อยข้อนี้ไม่ใช่แล้วนะครับตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่ามีสามเหลี่ยมกี่รูปครับสามรูปนั่นเอง เสร็จแล้วครับมาดูช้อยข้อที่สามครับช้อยข้อที่สามใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าน้องๆเอามาประกบกันนะครับมันจะปิดมันจะปิดรอบมันจะปิดได้ไหมครับ มันปิดไม่ได้นะครับมันจะเป็นมันจะปิดรูปมันจะปิดเป็นรูปปริซึมแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ลบ นะครับมันจะต้องมีสามเหลี่ยมอันนึงอยู่หัวสามเหลี่ยมอันนึงอยู่ท้ายนั่นเองนะครับเห็นไหมครับสามเหลี่ยมอันนึงอยู่หัวสามเหลี่ยมอันนึงอยู่ท้ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปที่สาม รูปที่สามใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับดูครับสามเหลี่ยมมันอยู่ด้านเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผิดไหมครับผิดนั่นเองนะครับต่อให้มีสามเหลี่ยมสองอันแล้วก็สี่เหลี่ยมสามอันนะครับ ตรงกันครับแต่ไม่ใช่ครับเพราะ มันต้องหัวอยู่คนละด้านกันนั่นเองอ่ะรูปที่สองครับก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับเหตุผลเดียวกับข้อที่สามเลยครับมันหัวหัวมันอยู่ด้านเดียวกันนั่นเองนะครับ หัวมันต้องอยู่คนละด้านนะครับเพราะฉะนั้นรูปที่หัวอยู่คนละด้านครับมีรูปเดียวครับคือช้อยข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก